แล้วก็เรื่องต่อมานะครับ
เรื่องที่สี่เรื่องที่สี่
เมื่อวานเนี่ยก็ เมื่อวานเรื่องที่สี่เนี่ยก็มาว่าเมื่อวานนี้มีคนบอกว่าผมเกิดจากท่อนะอะไรท่อน้ำทิ้ง
ท่อน้ำทิ้ง
น้ำทิ้งนะ
จริงจริงไหมครับจริงไหมครับ
ผมมีพ่อมีแม่นะอาจารย์ผม
อ๋อไม่ใช่เกิดจากท่อน้ำทิ้งนะไม่ใช่นะ
พ่อแม่ผมมาจากสัวเถานะ ไม่มีครับพ่อแม่ผมมาจากสัวเถา
เหรอ
สผืนหมอนใบนะคนจีนน่ะนะ
อืม
ผมอยู่สุราษฎร์ธานีมาเนี่ยนะคนแถวสุราษฎร์ธานีไม่มีใครไม่รู้จักบ้านผมนะ
ครับ
พ่อแม่ผมเนี่ยภาษาจีนเนี่ยเขาขายอังตุงบะนะ
อืมครับ
พวก เนี่ยขายหมูขายอะไรเขารู้จักทั้งจังหวัด
ครับ
ดังนั้นเนี่ยที่บอกว่า
ท่อน้ำทิ้ง
เกิดมาจากตอนนำทิ้งผมเรียนอย่างนี้ดีกว่าว่า คือคุณเนี่ยนะเอาแม่เนี่ยนะ มาไลฟ์สดเฟซบุ๊กนะ
อืม
อันเนี้ยมันก็บาปกรรมพอแล้ว
อืม
คุณเอาพ่อแม่เนี่ยมาเล่นเฟซบุ๊กมาไลฟ์สด
ครับ
นะ มันก็บาปกรรมพอแล้วเพราะอะไรมั้ยแล้วก็บอกให้แม่เนี่ยมาฟ้องฉัน
อืม
ถ้าชื่อลูกฉันเนี่ยจะเป็นคนแต่งตั้งชื่อลูกฉันเนี่ยให้มาฟ้องฉันได้เลยผมว่าพูดตรงนะ
อืม
เขาไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เราสองคนพูดเนี่ย
ครับ
การที่คุณไปดูหมิ่นใครก็แล้วแต่
อืม
คุณอย่าไปด่าเขาในสิ่งที่คุณใส่ร้ายเขา
ครับ
นะคุณจะเป็นพี่สาวเป็นน้องชายหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณควรจะพูดความจริงไม่ใช่คุณต้องการเรตติ้ง หรือคุณต้องการสิ่งของจาก
อืม
FC
ครับ
นะ ไม่ใช่เลยไอ้ผู้ใหญ่บ้าบอคอแตกอะไรก็เหมือนกันนะแทนที่จะเป็นที่พึ่งให้กับประชาชน
อืม ครับ
กลับไปทำเรื่องเนี่ยไลฟ์สดอะไรเนี่ยแล้วก็ต้องการสิ่งของจากแฟนเพจที่เป็น FC
ครับ
อยากได้สิ่งของนะ สิ่งของบริจาค
อืม
ผมว่ามันเลอะเทอะ นะไม่มีใครที่จะไปฟ้องพ่อแม่ตัวเองหรอกนะครับผมบอกได้เลยนะไม่มีใครหรอกแล้วผมยืนยันนะครับว่า
ครับ ครับ อืม
ผมจะทำให้อีเถิกเนี่ยนะ
อืม
กลับมาไม่มีฝาบ้านเหมือนเดิม
เออเหรอ
เลย เพราะว่าผมบอกให้เลยก็ได้ว่าหนึ่งนะครับค่าละเมิดเนี่ยนะ
อืม
เด็กเนี่ย5 ล้านบาทแน่นอน
ครับ
แล้วถ้าโดนคดีป่าไม้ไปอีก2 ล้าน
อืม
นะ อาจารย์คิดดูสิว่า รับรองว่าอีเถิกเนี่ยไม่มีเหลือหรอก
ครับ
ผมยึดทรัพย์หมดอ่ะผมบอกให้เลยถ้าศาลตัดสินมาเมื่อไหร่นะ
อืม
โดนทั้งคดีละเมิดนะ แล้วเราจะบังคับคดียึดทรัพย์อาจารย์ก็รู้อยู่แล้วผมมีวิธี
ครับ
การเป็นโจทก์ร่วมเนี่ยนะ
อืม
เราสามารถบังคับคดีใน 44/1 ถูกไหมอาจารย์
ครับ
เรียกค่าเสียหายทางละเมิดได้อยู่แล้ว
ครับไม่ต้องเสียค่าวางสารด้วย
นะ 5 ล้านบาทเนี่ย
ไม่ต้องเสียค่าวางสาร
ไม่ต้องเสียค่าวางศาล5 ล้านบาทเนี่ยเตรียมไว้เลยอีเถอะนะ
ครับ อืม
รับรองได้ว่า คดีเนี่ยทุกคดีเนี่ยไม่มีทางรอดผมกล้ายืนยันได้เลย
ครับ อืม
ให้การที่คุณบอกว่าผมเนี่ยนะไม่มีงานการทำ
อืม
นะ แล้วก็อะไรนะมีคดีเยอะแยะนะ ผมอยากจะบอกเลยว่าวันนี้ ผมมีเฉพาะคดีแค่
หมิ่นประมาท
หมิ่นประมาท
อืม
คุณไปถามทนายคุณก่อนดีกว่าไหม
อืม
นะว่าทนายความคุณจะได้ถึงเวลาจะได้มาว่าความให้ใครบางคนหรือเปล่า
เออวันที่1เท่าไหร่สิงหาเนี่ย
ไม่คือ คดีตอนเนี้ยนะผมบอกให้เลยว่าคดีของเขาเนี่ยอาจจะเลื่อนไปถึงปลายปีเนื่องจากสถานการณ์โควิด
ครับ ครับ อืม
อย่าลืมนะครับว่าในขณะนี้เนี่ย นะทนายความของคุณเนี่ยอยู่ในชั้นอัยการถึงหมด8คดี
อืม ครับ
อาจารย์คิดว่าถ้ามีฟ้องคดีเนี่ย
อืม
มันจะไปบรรจบกันเป๊ะไหม ใกล้เคียงไหม
อืม
มันก็ต้องไปบรรจบกันเป๊ะถึงเวลาเนี่ยทนายความคุณเนี่ยอาจจะต้องเป็นจำเลยแล้ว
ครับ
นะสุดท้ายเนี่ยต้องไปแก้คดีของตัวเองก่อนที่จะมาแก้คดีให้อีเธอ
ครับ โอ้ฟังแล้วยุ่งยังเลยนะ
ถูกไหม
ครับ
และดีไม่ดีเนี่ยทนายติดคุกก่อนนะ
อืม
ก่อนผู้ต้องหา เพราะอะไรไหมเพราะว่าคดีของทนายเนี่ยนะ
ครับ
ผมบอกให้เลยว่าเป็นคดีอุกฉกรรจ์ทั้งนั้น
ครับ
คดีนักวิ่ง 100/2อย่างนี้
อืม อืม
ตั้งกี่คดี3คดี
ครับ
คดีเรียกรับสินบน1คดี
อืม
คดีบุกรุกสถานราชการ1คดี
ครับ
คดีช่วยเหลือผู้ต้องหา1คดี
ครับ
นะ
อืม
แล้วเดี๋ยวมันจะมีคดีตามมาอีก2คดี
ครับ
รวมแล้วเกือบ10คดีอาจารย์
อืม โอ้โห
เห็นไหม
อืมใครใครใครเป็นคนจัดให้เขาครับ
ผมบอกว่า ผมจัดให้
โอ้โหทำไมอัจฉริยะจัดให้เขาเยอะจังอะ
ก็ถึงบอกว่าถึงเวลาจริงแล้วเนี่ยอีเถิกเนี่ย เองเนี่ยนะเองจะต้องร้องไห้
ครับ
นะ มันไม่มีทางหรอกผมบอกให้เลยว่าจะรอดได้ยังไง
ครับ
ผมมองไม่เห็นทางรอดเลย
อืมแล้วทนายเขาเก่งนะทนายเขาเก่ง
นะ แล้วก็ โอ้ยทนายเก่งก็ตัวเองเอาให้รอดก่อนเถอะตัวเองโดนเกือบ10คดีเหมือนกัน
ครับ
ไอ้ที่บอกผมโดนคดีเยอะเนี่ย
อืม
ผมพูดตรงๆนะ
ครับ
ผมไม่เคยกลัวเลยคดีที่ผมโดนเนี่ยไอ้คดีหมิ่นประมาทคดีอะไรมันไกลทั้งนั้นแหละอาจารย์
ครับ ครับ
ถึงเราไม่มีเส้นสายแต่เราสู้ด้วยสมองแล้วก็ทีมอะไร นะ
ครับ
แล้วก็ฝากถึงไอ้หัวโล้นอีกคนหนึ่งวันเนี้ย
ครับอืม
ไอ้หัวโล้นคนเนี้ยนะ
อืม
งานการไม่มีทำ
เออ
นะไปรับบริจาคเงินให้หมาให้แมว
เหรอ
ไปทำบุญอะไรเนี่ยนะมีข้อครหาตามมามากมาย
ครับ
นะแล้วก็แถมสำคัญคือ ไม่เคยว่าความไปอ้างว่าเป็นผลงานตัวเองหน้าไม่อาย
ครับ อืม
นะ คดีฟ้องธนาคารเนี่ยหน้าไม่อาย
ครับ อืม
เอาผลงานไปแอบอ้าง
ครับ
อาจารย์ก็รู้นี่ว่านักข่าวก็รู้กันหมดว่าไม่ไอ้นี่ไม่ได้ว่าความ
<laughs> ครับ
มันว่าความไม่เป็น
อืม
มันถึงไม่มีงานการทำมันถึงไปเนี่ย
อืม
ไปเร่ร่อนเนี่ย ไปเป็นสัมภเวสีเร่ร่อนเห็นไหม
ครับอืม
ถ้าแน่จริงนะไปรับคดีให้อีเถิกเต็มมาฟ้องผมหน่อย
ครับ
อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันว่าความเป็นไหม
อืม
มันพูดออกทีวีมันยังพูดไม่เป็นเลยคนเนี้ย
ครับ
มันอ่ะ นะ เองจำคดีไอ้นี้ได้ไหม จำคดีไอ้ทหารคนหนึ่งอะได้ไหม
ครับ
ที่บอกจะฟ้องอัจฉริยะเนี่ย
อืม
ยังไม่กล้าฟ้องเลย
ครับ
เพราะอะไรไหมเพราะว่ามันว่าความไม่เป็น
อืม
เขียนคำฟ้องเป็นหรือเปล่ายังไม่รู้เลยคนเนี้ย
ครับ
ไม่ใช่ดูถูกในหัวโล้นเนี่ย
อืม
ไอ้นี่ไม่ใช่ศิษย์วัดเสาหลินนะต้องบอกก่อนอีกคนหนึ่ง
ครับ เออ
ไอ้ศิษย์วัดเสาหลินมันโอเคแล้วตอนนี้มันหยุดไปแล้ว
หยุดไปแล้วนะ
นะ มันหยุดไปแล้วเพราะว่ามันรู้แล้วว่ามันถ้ามันจะมาเป็นทนายความให้ ไอ้จักรีนะ
อืม
มันแพ้อัจฉริยะแง่ๆอยู่แล้ว
เอาเห็นก็บอกก็เสนอให้5,000
นะ
บาทหรืออะไรดูข่าวอะ
ไม่มีของเราไม่มีเราไม่ได้ไป
เหรอ อืม ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินไหมครับอายะ อืม นะครับทำไมเงียบไปอืม นะครับ ครับนะครับสายขาดไปนิดหน่อยนะครับแหมกำลังมันอยู่เลย นะครับ อืม <laughs> เดี๋ยวรอสักแป๊บนะครับอาจจะนะกำลังมันอยู่เลยจุกรูนะครับ นะครับ นะฮะ นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะสายตัดไปนิดนึง ครับ ครับรอสักครู่นะ ไม่รู้ฐานเขาหมดหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวเขาคงจะดำเนินการไปเสียงหายไปแป๊บหนึ่งก็คุณอัจฉริยะก็กำลังจะพูดถึงคดีต่างๆนะฮะที่เขารับผิดชอบอยู่นะครับนะแล้วก็ชี้แจงกรณีที่มีบุคคลบางคน นะครับนะไปพูดของเขาไปพูดถึงเขานะฮะออกทีวีช่อง8ก็มีออกทาง เขาเรียกอะไร YouTube ก็มีนะฮะก็คุณอัจฉริยะก็กำลัง นะครับตอบโต้อยู่เนี่ยบางคนบอก อัจฉริยะพูดถูกใจมากครับ นะครับโดนตัดสายหรือเปล่าครับคงไม่แล้วทานหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เงียบหายไปเลย นะครับไม่รู้ทานหมดหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งว่าเขาจะว่ายังไง ทำไมอาจารย์นั่งคนเดียวคุณอัจฉริยะไม่มานั่งด้วยอ๋อวันนี้พอดีมีฉุกเฉินนะปกติก็จะมานั่งด้วยกัน นะครับ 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 อีเถิกเป็นใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไม่ทราบว่าใครเถิกใครอะไรต่างๆนะก็ไปดูกันครับว่าใครเถิกใครหัวล้านใครหัวโล้นเนี่ยผมไม่ทราบนะครับผมไม่ใช่คนในวงการ นะครับ นะครับใครแต่ใครก็ไม่รู้เถิกอะไรยังไงกันจุกรูจุกรูนะฮะ นะครับก็เดี๋ยวรอคุณอัจฉริยะนี่เขาจะยังไงเนี่ยไม่ผมไม่รู้ว่าแบตเตอรี่หมดหรือเปล่า